สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับผม Mac The Game Room อีกครั้ง ซึ่งก็อย่างที่ทุกคนรู้กัน Rise of the Sentinels อีเวนต์ใหญ่ประจำ League of Legends ของปีนี้เพิ่งจะจบไปหมาดๆสำหรับผมเองเนี่ยมีหลายเรื่องที่อยากจะพูดเกี่ยวกับอีเวนต์นี้ แต่อย่างแรกที่อยากพูดถึงแล้วก็เป็นเหตุผลที่ทำให้ผมทำวิดีโอนี้ขึ้นมาเนี่ย ก็คือส่วนของ Visual Novel ที่สามารถอ่านผ่าน Client ของ League of Legends ซึ่งมันต้องใช้เวลานานประมาณหนึ่งเลย กว่าที่เราจะปลดล็อกเพื่อที่จะอ่านเนื้อเรื่องให้ครบ และผมก็คิดว่าอาจจะไม่ใช่ทุกคนที่จะสามารถเล่นครบจนหมดได้ ผมก็เลยทำวิดีโอนี้ขึ้นมา แต่ก่อนที่จะไป recap กันเนี่ย ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าสำหรับเนื้อเรื่องใน Visual Novel นั้น ผู้เล่นสามารถเลือกลำดับในการอ่านเนื้อเรื่อง ซึ่งจะมีผลทำให้ชื่อของแชมเปี้ยนที่มาเข้าร่วม Sentinels of Light รวมถึงภารกิจในการเก็บแต้มของพวกเขาเนี่ยเปลี่ยนไป แต่หลังจากที่ผมได้ไปลอง research มาแล้วเนี่ย ไม่ว่าจะไปเลือก region ไหนก่อนหลัง ก็ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงด้านเนื้อเรื่อง มีเพียงการเพิ่มหรือว่าตัดลายของบางตัวละครเพียงเท่านั้น เพราะงั้นผมจะยึดลำดับจากตามวิดีโอ recap ของอีเวนต์จากช่อง League of Legends Official ก็แล้วกัน เอาล่ะ ถ้าพร้อมแล้วเนี่ย เราก็ไปเริ่มกันเลย เรื่องราวเริ่มขึ้นเมื่อลูเซียนและเซนนาล่องเรือไปที่ศูนย์บัญชาการใหญ่ของ Sentinels of Light และพบกับเจ้าหน้าใหม่ สมาชิกที่เหลือรอดเพียงคนเดียว รวมถึงเกวนที่กำลังต่อสู้กับพวกวิญญาณจาก Black Mist และหลังจากที่เกวนใช้ท่า W ทำให้พวกวิญญาณเล็งเป้าพวกเขาไม่ได้ ทั้ง 4 คนก็เลยสามารถเข้าไปในศูนย์บัญชาการ และได้พบกับ World Stone กับ Wayfinder ที่ทำให้พวกเขาสามารถวาร์ปไปมาระหว่างฐานต่างๆของ Sentinels of Light ทั่วรูนเทอร่าได้บ้า อะไรจะสะดวกขนาดนั้น ซึ่งที่แรกที่พวกเขาเดินทางไปก็คือเดมาเซีย เมื่อไปถึงเหล่า Sentinels ได้พบกับนักล่าปีศาจชอลนาเวนในโรงเตี๊ยม Sinking Swan และได้รู้ว่าหมอกทมิฬกำลังเคลื่อนไปที่ป้อมของเหล่า Mageseeker และเมื่อพวกเขาตามไปถึงตัวป้อม ก็ถูกขัดขวางโดยรูนชาวาน่าและได้พบกับวีเอโกที่กำลังหยิบกระจกเงาอันนึงขึ้นมา แล้วเขาก็ได้บอกให้เหล่า Sentinels รู้ว่านี่คือหนึ่งในเศษเสี้ยววิญญาณของอิโซดราชินีผู้วายชนม์ของเขา ซึ่งในตัวเซนนาเองเนี่ยก็ยังมีเศษเสี้ยวเหลืออยู่เช่นกัน แต่ก่อนที่วีเอโกจะแย่งมันมาได้เนี่ย เกวนก็ได้พาเธอหลบออกมาได้ทัน และหลังจากนั้น Sentinels คนอื่นๆ ก็พยายามที่จะไล่ตามวีเอโกแต่ก็ถูกเชวาน่าขวางเอาไว้ แต่ในที่สุดพวกเขาก็สามารถเอาชนะเธอได้ และก็ขังเธอเอาไว้ที่ใต้ป้อมของ Mageseeker ก่อนที่เวนจะตกลงเข้าร่วมภาคีผู้พิทักษ์เพื่อแลกกับการได้ skin Legendary เป้าหมายถัดไปของเหล่า Sentinels ก็คือดินแดนเยือกแข็งแห่งเฟยอร์ดที่นั่นพวกเขาพบกับโอลาฟที่กำลังต่อสู้กับหมอกทมิฬและเว็กซ์ยอร์เดลผู้ใช้เวทมนต์เงาสุดมืดมน และหลังจากที่เจ้าหน้าใหม่ เกลี้ยกล่อมโอลาฟให้ช่วยเหลือพวกเขาเหล่า Sentinels ก็เกือบที่จะหยุดยั้งเว็กซ์ได้ แต่เธอก็ได้หวีงาช้าง อีกหนึ่งเศษเสี้ยววิญญาณของอิโซดไป ถึงแม้ภารกิจจะล้มเหลว แต่ลูเซียนก็เสนอให้พวกเขารับโอลาฟก็เป็น Sentinels ซึ่งถึงแม้เซนนาจะไม่ค่อยเห็นด้วย แต่พวกเขาก็หลอกล่อให้โอลาฟปฏิญาณตนเป็น Sentinels ด้วยการบอกว่าการไปต่อสู้กับวีเอโก้นั้น จะมอบความตายอันทรงเกียรติให้กับเขาอย่างที่เขาต้องการได้ ต่อมาเหล่าผู้พิทักษ์เดินทางไปยังน็อกซัส และพบว่าฐานทัพของ Sentinels ที่นั่นถูกสร้างทับด้วย Reckoner's Pit และเมื่อพวกเขาเข้าไปในหลุมต่อสู้ ก็พบว่าเหล่าผู้ชมถูกควบคุมด้วยหมอกทมิฬไปแล้ว สุดท้ายพวกเขาก็ถูกบรูนเดรเวนผู้ที่เป็นผู้คุมของหลุมต่อสู้แห่งนี้ ปล่อยเหล่าวิญญาณร้ายออกมาต่อสู้ แล้วก็คุมขังพวกเขาเอาไว้จนได้ โชคยังดีที่พวกเขาได้พบกับริเวนหญิงสาวชาวน็อกซัสที่ถูกขังเอาไว้เช่นกัน และหลังจากการร่วมมือกัน พวกเขาก็สามารถหลบหนีออกมาจากคุกได้ หลังจากนั้นเหล่า Sentinels ตาม Black Mist ที่พุ่งเข้าไปใน Immortal Bastion เพื่อตามหาว่าพวกมันกำลังหาอะไรกันแน่ และพวกเขาก็ตามเข้าไปถึงห้องของภาคีกุหลาบดำ ซึ่งการที่จะเข้าไปด้านในของห้องได้ ก็ต้องแลกมาด้วยการบอกความลับอันดำมืดของตัวเองหนึ่งอย่าง ซึ่งก็เป็นเจ้าหน้าใหม่ที่เสียสละบอกความลับของตนเองทำให้พวกเขาผ่านเข้าไปได้ และได้เผชิญหน้ากับวีเอโกอีกครั้ง และก่อนที่เหล่า Sentinels จะหยุดยั้งเขาไว้ได้ เขาก็หายไป พร้อมกับเหยือกไวน์ที่เป็นเศษเสี้ยวอีกชิ้นหนึ่ง จากนั้นเดรเวนก็ปรากฏตัวขึ้น และเข้าต่อสู้กับเหล่าผู้พิทักษ์ แต่สุดท้ายพวกเขาก็ใช้ประโยชน์ตอนที่เดรเวนกำลังพิมพ์ GG Easy ในแชททำให้เขาพลาดท่าและก็พ่ายแพ้ไปในที่สุด หลังจากนั้นริเวนได้เสนอตัวเข้าเป็นหนึ่งใน Sentinels แลกกับสัญญาที่ว่าเธอจะได้ที่อยู่ใหม่ ต่อจากนั้นผู้พิทักษ์เดินทางต่อไปที่ปฐมดินแดน ที่ซึ่งกำลังโดนจู่โจมด้วยหมอกทมิฬ พวกเขาพบกับไอเรเลีย ซึ่งตอนแรกคิดว่าเหล่าผู้พิทักษ์คือศัตรู เพราะว่าพวกเขามีริเวนอยู่ในกลุ่ม แต่สุดท้ายเธอก็ยอมนำทางพวกเขาไปหาคาม่าที่ Lasting Altar เมื่อไปถึงคาม่าได้บอกกับพวกเขาว่าวีเอโกมาที่ไอโอเนียเพื่อหาเศษเสี้ยวอีกหนึ่งส่วน นั่นก็คือดอกไม้สีเงิน ซึ่งคาม่าถือครองอยู่ ตอนนั้นเองที่เหล่าวิญญาณร้ายเข้าโจมตีอีกครั้ง ไอเรเลียและเหล่าผู้พิทักษ์จึงต้องยื้อเวลาให้คาม่าหนีไปยัง Grove of the Ancient ที่ที่มีพลังโบราณของเหล่าวาสตายาซึ่งหมอกทมิฬไม่สามารถเข้าไปได้ แต่สุดท้ายคาม่าก็ถูกความเศร้าเสียใจและความรู้สึกผิด ที่เธอเคยปล่อยให้ชาวไอโอเนียต้องตาย กัดกิน จนทำให้เธอเข้าสู่ช่วง emo เหล่า Sentinels จึงเข้าต่อสู้กับเธอและทำให้เธอได้สติ พร้อมกับแย่งเศษเสี้ยวคืนมา แต่เมื่อเหล่าวิญญาณร้ายปรากฏตัวขึ้นมาอีกครั้ง พวก Sentinels เลยต้องทิ้งคาม่าเอาไว้ และรีบตรงไปยัง Grove of the Ancient แต่สุดท้ายราชันเสื้อขาดก็ได้เศษเสี้ยวไปอีกหนึ่งชิ้น และการได้เห็นวีเอโก้ทำให้ไอโอเนียต้องแปดเปื้อน ก็ทำให้สาวหมวยไอเรเลีย ตัดสินใจเข้าร่วมเป็นอีกหนึ่งสมาชิกของ Sentinels หลังจากนั้นเหล่าผู้พิทักษ์เดินทางไปยังทากอน และได้เห็นว่าที่ยอดเขานั้นถูกล้อมรอบเอาไว้ด้วยหมอกทมิฬ พวกเขาได้พบกับไดอาน่าที่อาสาเป็นคนนำทางพวกเขาขึ้นไปถึงยอด ระหว่างทางพวกเขาพบกับเหล่าโซลาริที่พยายามจะสังหารไดอาน่าแต่ก็สามารถเอาชนะพวกเขามาได้ และเมื่อพวกเขาปีนขึ้นต่อไปก็ได้เห็นเอเทรียสที่กำลังต่อสู้กับวีเอโกแต่เนื่องจากวีเอโกออกของนำมาแล้วเนี่ย เขาจึงสามารถควบคุมเอเทรียสด้วยหมอกทมิฬและปลุกให้แพนธีออนเทพเจ้าแห่งสงครามตื่นขึ้นอีกครั้ง และทำให้เกิดหิมะถล่มซึ่งขังเหล่า Sentinels เอาไว้ในถ้ำไดอาน่าเกือบจะยอมแพ้และกำลังพิมพ์ slash surrender แต่เธอก็ได้พบกับเหล่าลูนาลิที่ซ่อนตัวอยู่ในถ้ำทำให้จิตใจของเธอกลับมาเข้มแข็งอีกครั้ง เธอใช้พลังของเธอเปิดทางออกจากถ้ำและทำให้เหล่า Sentinels เดินทางต่อไปถึงยอดเขา ที่นั่นวีเอโกได้เก็บอีกหนึ่งเศษเสี้ยวที่เป็นนาฬิกาแสงแดดทองแดงเอาไว้ และสั่งให้แพนธีออนจัดการเหล่าผู้พิทักษ์ซะ แต่ไดอาน่าก็ได้ใช้พลังของ Aspect of the Moon เอาชนะแพนธีออนได้ในที่สุด และถึงแม้เหล่าผู้พิทักษ์จะเสียทีให้กับวีเอโกอีกครั้ง พวกเขาก็ได้ The Night Mother ที่มีพลังระดับเทพเจ้าเข้าร่วมเป็นอีกหนึ่งสมาชิก เป้าหมายถัดไปของหมอกทมิฬก็คือพิวโทเวอร์เมืองแห่งการพัฒนา ซึ่งพวกเขาก็ได้ใช้เทคโนโลยีขั้นสูงในการสร้างพัดลมยักษ์ เพื่อปัดเป่าหมอกทมิฬออกไปจากเมือง Genius แต่พวกมันก็พังลงพร้อมๆกับที่ Sentinel มาถึง เรียกได้ว่าตามคิวเลยทีเดียว เหล่า Sentinel จึงตามหมอกไปจนเจอกับร่มกันแดด อีกหนึ่งเศษเสี้ยวของอิโซดแต่ก่อนที่พวกเขาจะสามารถเก็บมันมาได้เกรฟหัวขโมยจากบิลชวอเตอร์ก็ฉกมันไปโดยหวังที่จะเอามันไปขายเหล่า Sentinel ตามเกรฟมาถึงซอนด้วยความช่วยเหลือของ Sentinel ท้องถิ่น และพวกเขาก็เข้าปะทะกับเว็กซ์ที่มาหาเศษเสี้ยวเหมือนกัน และหลังจากการยิงปืนอย่างไม่คำนึงถึงถังเก็บสารเคมีรอบตัวจนมันระเบิดเนี่ย ทั้ง Sentinels และเกรฟก็ได้แต่มองเว็กซ์ที่ใช้โอกาสนั้นแย่งเศษเสี้ยวไปต่อหน้าต่อตาของพวกเขา ซึ่งลูเซียนก็ได้เห็นความกล้าที่เกือบจะเป็นความบ้าของเกรฟ เลยตัดสินใจ recruit เขาเข้าเป็นอีกหนึ่ง Sentinels of Light ต่อมาในป่าลึกของ Ixtal ลูเซียนและเจ้าหน้าใหม่ที่แยกจากกลุ่มได้พบกับเรนกาที่สูญเสียความมั่นใจ หลังจากที่เขาไม่สามารถจัดการพวกวิญญาณร้ายจากหมอกทมิฬได้ แต่ด้วยการ pep talk ของเจ้ามือใหม่ ก็ทำให้เจ้าแมวกลับมามีไฟในการล่าอีกครั้ง ตอนนั้นเองที่เทรชปรากฏตัวขึ้น และยื่นข้อเสนอให้กับลูเซียน โดยเทรชสัญญาว่าจะให้ข้อมูลสำคัญในการเอาชนะรูนคิงแลกกับหน้ากากหยก อีกหนึ่งเศษเสี้ยวที่ถูกซ่อนไว้ในวิหารของอิกซ์ทัล ลูเซียนที่อยากจะปกป้องเซนนาตอบตกลงเทรชจึงแสดงภาพวาดบนผนังของวิหาร ให้พวกเขาเห็นว่ามีอาวุธทรงพลังของ Sentinels ที่ชูริมาซึ่งมีพลังในการชุบชีวิตคนตายได้ ก่อนที่เทรชจะหายตัวไปพร้อมกับเศษเสี้ยว สุดท้ายพวกเขาก็กลับไปยังศูนย์บัญชาการ และได้เรนกาเข้าร่วมเป็นอีกหนึ่งสมาชิก ต่อมาเหล่าผู้พิทักษ์เดินทางไปที่บิลชวอเตอร์นครแห่งโจรสลัด ที่นั่นพวกเขาพบกับซาร่าฟอร์จูนผู้ที่ได้ครอบครองระฆังทองเหลือง อีกหนึ่งเศษเสี้ยววิญญาณของอิโซดเหล่า Sentinels พยายามเกลี้ยกล่อมให้มิสฟอร์จูนมอบเศษเสี้ยวให้กับพวกเขา แต่ MF ปฏิเสธ เพราะเธอจะใช้มันในการต่อรองกับวีเอโกเพื่อให้เขาช่วยเธอจัดการเรื่องการแย่งชิงอำนาจระหว่างเธอกับโจรสลัดที่ชอบกินส้มคนหนึ่ง ซึ่งสุดท้ายเธอก็ได้ทำสิ่งที่เรียกว่า Pro Gamer Move และเปลี่ยนไปอยู่ฝั่งรูนคิงซะงั้น แต่ด้วยความช่วยเหลือจากชายเปียกน้ำลึกลับนามว่าไพค์ที่เจ้ามือใหม่ไปบอกว่า MF มีชื่ออยู่ในรายชื่อของเขาเหล่า Sentinels จึงสามารถหลบหนีออกมาจากบิลชวอเตอร์ได้อย่างครบ 32 เพิ่มเติมก็คือพวกเขาได้วิญญาณอาฆาตที่มีชื่อว่าไพค์เนี่ยมาร่วมเป็นสมาชิกอีกคนด้วย หลังจากรวบรวมสมาชิก Sentinel รุ่นใหม่ได้จำนวนหนึ่ง เซนนาก็ตัดสินใจว่ามันถึงเวลาแล้วที่จะไปฟาดกับ Ruined King แต่ลูเซียนที่กด Tab เพื่อดูสกอร์เนี่ยก็เกิดกลัวขึ้นมาว่าเขาจะเสียเซนนาไปอีกครั้ง เขาเลยชวนเจ้าหน้าใหม่ ออกเดินทางไปยังชูริมาเพื่อไปตามหาปืนที่เทรชบอกพวกเขาเอาไว้ เมื่อไปถึงพวกเขาก็พบกับอักชานผู้ครอบครองอาวุธพิเศษที่พวกเขาตามหาอยู่ ลูเซียนพยายามเกลี้ยกล่อมให้อักชานเข้าร่วมกับพวกเขา แต่หนุ่มผิวเข้มไร้เสื้อปฏิเสธ และบอกว่าเขาจะใช้อาวุธนี้เพื่อชุบชีวิตอาจารย์ของเขา ด้วยการสังหาร Warlord ที่เป็นคนสังหารเธอ ตอนนั้นเองที่หมอกทมิฬเข้าจู่โจมเมืองที่อยู่ใกล้ๆพอดี เจ้าหน้าใหม่และลูเซียนจึงต้องลงไปต่อสู้กับพวกมัน แต่ก็ต้องแพ้ให้กับวีเอโกที่มาพร้อมกับเดรเวนและก็คาม่าแล้วก็ชิงตะกร้าสานอีกหนึ่งเศษเสี้ยวไปในที่สุด สุดท้ายเจ้าหน้าใหม่กับลูเซียนก็โดนพวกวิญญาณกระทืบจนจอเทา แต่พวกเขาก็ฟื้นคืนชีพขึ้นมา แล้วก็พบว่าอักชานได้ใช้ Absolver เพื่อคืนชีพให้กับพวกเขา และบอกกับพวกเขาว่าเขาจะยอมเข้าร่วมกับพวก Sentinels เพราะนั่นน่าจะเป็นสิ่งที่อาจารย์ของเขาต้องการ เมื่อกลับไปยังศูนย์บัญชาการ ลูเซียนก็โดนเฉ่งโดยเซนนาที่ไม่พอใจอย่างมาก ที่เขาแอบหนีออกไปเพื่อหาวิธีช่วยเธอ และในที่สุดเหล่า Sentinels ก็เดินทางไปยังเกาะแห่งเงา เพื่อเผชิญหน้ากับวีเอโกเป็นครั้งสุดท้าย ลูเซียนและเซนนาทะเลาะกันอีกครั้ง เซนนาบอกว่าเธอจะยอมเสียสละทุกอย่างเพื่อเอาชนะวีเอโกแต่ลูเซียนบอกว่าเขาไม่สามารถทำใจเสียเธอไปได้อีก จากนั้นพวกเขาพบกับ Veteran Sentinel ผู้ที่พาพวกเขาไปพบกับยอริก ผู้ที่ครอบครองน้ำพุแห่งชีวิตส่วนสุดท้าย รวมถึง Maiden of the Mist อีกหนึ่งเศษเสี้ยวของอิโซดยอริกได้ใช้น้ำพุแห่งชีวิตทำพิธีป้องกันให้กับ Sentinels แต่ละคนทำให้พวกเขาสามารถเดินทางเข้าไปสู้กับวีเอโกที่เกาะของเขาได้ โดยที่ไม่เสียชีวิตในทันที แต่เมื่อการต่อสู้กับวีเอโกเริ่มขึ้น พวกเขาก็พลาดท่าให้กับเหล่าลูกน้องของ Ruined King ทำให้วีเอโกสามารถจับตัวเซนนาเกวนและ Maiden of the Mist ไปได้วีเอโกสั่งให้เว็กซ์เปิดประตูมิติพาพวกเขากลับไปยังคามาวอร์ลูเซียนพยายามที่จะตามเข้าไป แต่ก็ยอมปล่อยให้เซนนาจัดการเรื่องนี้ด้วยตัวของเธอเอง ก่อนที่ประตูมิติจะปิดลง เจ้าหน้าใหม่ก็กระโดดตามเข้าไป และได้เป็นพยานในการคืนชีพของราชินีแห่งการล่มสลาย หลังจากที่วีเอโกใช้ทุกเศษส่วนของวิญญาณ รวมกันใหม่กลายเป็นอิโซดทำให้ทั้งเซนนาเกวนและเมเดนเสียชีวิตในทันที แต่อิโซดกลับปฏิเสธวีเอโกและบอกว่าสิ่งที่เขาทำไม่ใช่เพื่อเธอ ความรักที่วีเอโกพูดถึงนั้นไม่ใช่ความรักของพวกเขา แต่เป็นความรักของวีเอโกเพียงคนเดียววีเอโกที่ถูกปฏิเสธโกรธเกรี้ยวเป็นอย่างมาก และพยายามที่จะ ruin เจ้าหน้าใหม่ แต่อักชานก็ปรากฏตัวขึ้น ตอนนั้นเองที่อิโซดบอกให้เขาใช้ Absolver กับเธอ อักชานจึงเล็งและยิงไปที่อิโซดสังหารเธออีกครั้ง พร้อมกับคืนชีพให้กับเซนนาเกวนและก็ Maiden of the Mist รวมถึงทำให้พลัง Black Mist ของวีเอโกอ่อนแอลงด้วย สุดท้ายพวกเขาก็เลยเอาชนะวีเอโกได้ หลังจากนั้นเกวนก็ได้ใช้พลังของ Halo Mist ของเธอในการขังเขาเอาไว้ จากนั้นเว็กซ์ที่ไม่ต้องการจะสู้กับเหล่า Sentinels อีก ก็เปิดประตูมิติและพาพวกเขากลับไปยังเกาะแห่งเงา แต่ก่อนที่เหล่า Sentinels จะได้ฉลองชัยเทรชก็ปรากฏตัวขึ้นด้วยร่างใหม่ และบอกว่าเขาได้ฟาร์มพลังส่วนเกินของ Black Mist เอาไว้ และก็ได้ Power Spike ขึ้นไปอีกหนึ่งระดับ รวมถึงบอกให้ทุกคนได้รู้เกี่ยวกับข้อตกลงระหว่างเขากับลูเซียนใน Ixtal แล้วก็พูดต่อว่าเขาต้องการค่าเสียหายจากการที่ลูเซียนนำเซนนาออกไปจากตะเกียงของเขา และแม้เหล่า Sentinels จะช่วยกันจู่โจม ก็ไม่สามารถเอาชนะเทรชในร่างใหม่ได้ ลูเซียนจึงตัดสินใจที่จะเสียสละตัวเองให้กับเทรชแต่เจ้าหน้าใหม่เสนอตัวแทนเขา และในขณะที่เทรชกำลังดูดวิญญาณของเขาเข้าไปในตะเกียง เจ้าหน้าใหม่ก็ได้ใช้ Wayfinder ในการวาร์ปตัวเองและเหล่า Sentinel ทุกคนกลับไปยังศูนย์บัญชาการ และเมื่อเรื่องราวทุกอย่างจบลง Sentinels รุ่นใหม่ทุกคนก็แยกย้ายกันกลับไปยังที่ที่ตนจากมา มีเพียงเวนเท่านั้นที่เสนอตัวเป็น Sentinel แห่งเดมาเซีย แทนลูเซียน เพื่อให้เขาและเซนนาสามารถออกตามหาเทรชและหยุดยั้งอะไรก็ตามที่เขาวางแผนเอาไว้ และนั่นแหละครับก็คือการสรุปเนื้อเรื่องจาก Visual Novel ของ Event Rise of the Sentinels คือตอนแรกเนี่ยตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าจะมาพูดความรู้สึกของผมเกี่ยวกับอีเวนต์นี้ แต่พอผมลองเขียนบทดูแล้วเนี่ยคือมันยาวขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็มีหลายอย่างมากที่ผมอยากจะพูด เพราะงั้นผมเลยคิดว่ายกไปทำเป็นอีกวิดีโอหนึ่งเลยดีกว่า แต่สำหรับสิ่งที่ต้องพูดถึงเลยตรงนี้เนี่ยก็คือผมไม่เห็นด้วยเลยกับการที่ Riot เขาตัดสินใจล็อกคอนเทนต์ของ Visual Novel อันนี้ไว้หลังการทำภารกิจ คือถ้านับจำนวน checkpoint ของภารกิจที่จะต้องทำเพื่อที่จะได้อ่าน Visual Novel ทั้งหมดเนี่ยมันประมาณ 43 checkpoint ซึ่งแต่ละ checkpoint เนี่ยเราก็ต้องเล่นประมาณ 1-2 เกมถึงจะเคลียร์ได้ แปลว่าเราจะต้องใช้เวลาเล่นทั้งหมดประมาณเกือบ 80 เกม เพื่อที่จะปลดล็อกเนื้อเรื่องทั้งหมดได้ คือใช่ Riot เขาได้ส่งภารกิจพิเศษมาเพื่อทำให้เราได้แต้มง่ายขึ้น แต่แบบเฮ้ยผมว่ามันไม่พอ แล้วมันก็ทำให้หลายคนมากๆ ไม่ได้อ่านเนื้อเรื่องนี้จนจบ คือบางคนอาจจะพูดว่าเฮ้ยแต่เราได้รางวัลนะจากภารกิจนี้เนี่ย ใช่มันได้รางวัลแต่ผมคิดว่ามันควรจะแยกกันน่ะภารกิจที่จะต้องปั่นเยอะๆเพื่อแลกของรางวัลเนี่ยก็แยกไปเป็น1อัน ส่วนภารกิจที่ทำเพื่อปลดล็อกเนื้อเรื่องเนี่ยก็แยกมันออกมาทำให้มันไม่ต้องกลายเยอะขนาดนี้แต่เพื่อนๆบางคนเนี่ยก็อาจจะบอกอีกว่าเอ้ามันมีทั้ง comic มีทั้ง cinematic ให้ไปดู ไม่จำเป็นจะต้องเสพแต่ visual novel ก็ได้ คือมันก็ใช่ แต่รู้อะไรไหมทั้ง3 media นี้เนี่ยมันมีความไม่คงเส้นคงวาไม่ consistent อยู่อะคือการเล่าเรื่องของทั้ง comic cinematic แล้วก็ visual novel เนี่ยมันมีจุดที่ขัดกันอยู่ มีจุดที่เล่าเหตุการณ์เดียวกัน แต่เล่าคนละแบบ ราวกับว่ามันเป็นคนละไทม์ไลน์เพราะงั้นคนที่ไม่ได้ปลดล็อกภารกิจเนี่ยก็จะไม่มีทางได้อ่านเนื้อเรื่องของ Visual Novel แล้วมันก็ไม่ได้ถูกเล่าใน Cinematic แล้วก็ใน comic เลย ซึ่งสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะไปอ่านเนื้อเรื่องเต็มๆเนี่ยผมมี gameplay ภาษาอังกฤษของช่องที่เขาบันทึกอีเวนต์นี้เอาไว้ ก็สามารถกดลิงก์ใน description เพื่อไปดูของเขาต่อได้ แล้วเพื่อนๆล่ะ คิดยังไงกับ Event Rise of the Sentinels กันบ้าง ลองคอมเมนต์ไว้แล้วกันนะ ถือซะว่าเป็นการช่วยผมเขียนบทสำหรับวิดีโอถัดไปเลยก็ได้ เผื่อว่าบางทีเนี่ยเราอาจจะได้ไอเดียใหม่ๆที่มันน่าสนใจแล้วมาพูดคุยกันในวิดีโอหน้า เอาละสำหรับวันนี้เนี่ยผมแม็ก The Game Room ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใน Summoner Rift ครับ โอซือ